มารู้จักอารยธรรมเมโสโปเตเมียกันนะคะ ซึ่งอารยธรรมเมโสโปเตเมียนี้อยู่ทางด้านทิศตะวันตกของโลกค่ะ อยู่แถบดินแดนตะวันตกค่ะ ซึ่งดินแดนตะวันตกนี้มีอารยธรรมเมโสโปเตเมีย อารยธรรมอียิปต์ อารยธรรมกรีก และอารยธรรมโรมันค่ะ ซึ่งคำว่าเมโสโปเตเมียนี้ไม่ได้มาจากชนชั้นใดชนชั้นหนึ่งนะคะ เมโสแปลว่าพื้นที่ที่อยู่ตรงกลางค่ะ โปเตเมียแปลว่าแม่น้ำ เพราะฉะนั้นมารวมกันแล้วคือแม่น้ำที่อยู่ตรงกลางค่ะ ซึ่งดินแดนแห่งนี้จะเป็นรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวค่ะ ดังนั้นผู้คนต่างมีความอยากได้เพราะเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ และเกิดการแย่งชิงกันค่ะ มารู้จักอารยธรรมเมโสโปเตเมียกันนะคะ อารยธรรมเมโสโปเตเมียกำเนิดในลุ่มแม่น้ำสองสายคือไทกริสและยูเฟรติก เป็นแหล่งอารยธรรมของโลกเมื่อประมาณ สามพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตศักราช เนื่องจากเป็นลุ่มแม่น้ำอุดมสมบูรณ์ท่ามกลางทะเลทรายและภูเขาปัจจุบันได้แก่ประเทศอิรักค่ะ บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำทั้งสองสายบรรจบไหลสู่ทะเลผ่านอ่าวเปอร์เซีย เรียกว่าบาบิโลเนียค่ะ
โดยเหตุนี้ทำให้ชนกลุ่มหลายเผ่าผลัดกันมาตั้งถิ่นฐานมีอำนาจในดินแดนแถบนี้ ชนเผ่าสุเมเรียนเป็นชนเผ่าแรกที่เข้าครอบครองและทำการก่อสร้างระบบชลประทานเป็นชาติแรก สังคมของสุเมเรียนยกย่องเกรงกลัวเทพเจ้านิยมก่อสร้างศาสนสถานเรียกว่าซิกกุเรตสร้างด้วยอิฐตากแห้ง ชาวสุเมเรียนเป็นกลุ่มแรกที่ประดิษฐ์อักษรได้แก่อักษรลิ่มหรือคูนิฟอร์ม
แผ่นดินเหนียวอักษรลิ่มใช้ในเมโสโปเตเมียมีราว สี่พัน ปีก่อนคริสตศักราชพบในอุระ นิปูร์ ซูซา ส่วนใหญ่เป็นการบันทึกเกี่ยวกับการค้าขายบันทึกเหล่านี้มาจากระบบการใช้มาตั้งแต่ ห้าพัน ปีก่อนหน้านี้ แผ่นดินเหนียวเริ่มใช้ แปด ปีก่อนคริสตศักราชใช้ในเมโสโปเตเมียมี
ชนเผ่าอมอไรต์หลังจากสุเมเรียนเสื่อมอำนาจชาวอมอไรต์ได้ตั้งอาณาจักรบาบิโลเนียขึ้นมา การปกครองแบบรวมศูนย์ การจัดเก็บภาษี การเกณฑ์ทหาร สมัยพระเจ้าฮัมมูราบี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บี ซี ได้มีประมวลกฎหมายฮัมมูราบีเป็นลายลักษณ์อักษร จารึกแผ่นศิลา ยึดถือหลักตาต่อตาฟันต่อฟันในการลงโทษ ชนเผ่าฮิตไทต์เข้ายึดครองแทนในดินแดนแถบนี้เมื่อ หนึ่งพันห้าร้อย เก้าสิบ บี ซี ชนเผ่าคัสไซต์อพยพมาจากเทือกเขาซากรอสเข้าครอบครองต่อได้มีอายุยาวนานกว่า สี่ร้อย ปี
มาต่อที่ชนเผ่าอัสซีเรีย พวกอัสซีเรียได้เข้ายึดครองกรุงบาบิโลนมีศูนย์กลางที่นิเนเว ตั้งจักรวรรดิอัสซีเรีย สมัยพระเจ้าอัสซูบานิบาล ก่อนคริสต์ศักราช หกร้อยหกสิบแปด ถึง หกร้อยยี่สิบเก้า อัสซีเรียมีความเจริญขีดสุด ก่อนคริสต์ศักราช หกร้อยสิบสอง ชนเผ่าคาเดีย เผ่าคาเดียเข้ายึดครองกรุงนิเนเวสำเร็จ สถาปนากรุงบาบิโลนขึ้นใหม่ สมัยพระเจ้าเนบูคัดเนสซาร์ ก่อนคริสต์ศักราช หกร้อยห้า ถึง ห้าร้อยหกสิบ สิบสอง สามารถตีเยรูซาเล็มและกวาดต้นเชลยมาเป็นจำนวนมาก ได้สร้างสวนลอยฟ้าบาบิโลน ชาวคาเดียเป็นชาติแรกที่นำความรู้ด้านดาราศาสตร์มาพยากรณ์โชคชะตามนุษย์ และยังสามารถคำนวณด้านดาราศาสตร์ได้อย่างแม่น
ชนชาติอื่นในเอเชียไมเนอร์ ได้แก่ดินแดนที่อยู่ระหว่างทะเลดำกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียน หนึ่ง ฟินิเชียน หนึ่งพันสามร้อยถึงหนึ่งพัน ปี บี เชี่ยวชาญในการเดินเรือทะเล มีเมืองท่า คือ ไทร์และไซดอน
เซียเชี่ยวชาญในการเดินเรือเมืองท่าคือไทร์และไซดอน ค้าขายกับแอฟริกาเหนือจนเปิดโลกกว้างวัฒนธรรมดัดแปลงตัวอักษรเอราติกโคนิฟอร์มมาเป็นอัลฟาเบตเรียกว่ายิวในทะเลทรายต้นกำเนิดคือโมเสสเป็นผู้ช่วย จนจากนั้นอพยพไปอยู่ที่ปาเลนทหารไม่แข็งแรงเกิดสงครามโลกครั้งที่สองจึงเกิดเป็นประเทศอิสระคืออิสราเอลมรดกตกทอดคือคัมภีร์ไบเบิลเป็นเก่าแก่ที่สุดสำคัญของโลกจนไปถึงการเกิดศาสนาคริสต์และอิสลาม